สวัสดีครับวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มแปลงนะครับสำหรับ User ที่ใช้งานฟ้าฝนฟาร์มนะครับ ในหน้าแรกนะครับหน้าหลักเนี่ยนะครับด้านบนข้างคำว่ากรุงเทพมหานครนะครับมีเครื่องหมายบวกนะครับกดเข้าไป นะครับ พอเราเข้ามานะครับก็จะมาหน้านี้นะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นโควต้านะครับจะเห็นได้ว่า ฟ้าฝนฟาร์มเนี่ยนะครับก็จะมีโควต้าในการแก้ไข แปลงนะครับได้วันละ 2 ครั้ง นะครับ ในวันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าในวันนี้ยังไม่ได้มีการแก้ไขใดๆเลยเพราะฉะนั้นโควต้านี้ก็ยังเต็มอยู่นะครับ2ครั้ง นะครับเราก็เลื่อนลงมานะครับในส่วนที่เป็นแปลงนะครับ จะเห็นได้ว่า ตอนนี้เนี่ยเรามีแปลงที่ได้เพิ่มไว้อยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับอยู่1แปลงนะครับ เราจะเพิ่มอีก1แปลงนะครับจริงๆเพิ่มได้อีก2แปลงนะครับแก้ไขได้ นะครับถ้าเราไม่ต้องการแปลงนี้แล้วก็สไลด์จากขวามาซ้ายนะครับกดลบได้นะครับ สมมติว่าเราจะเพิ่มแปลงนะครับกดปุ่มบวกนะครับกดบวกเข้ามาปุ๊บ นะครับระบบจะซูมเข้ามานะครับในตำแหน่งพิกัดที่เราอยู่ในปัจจุบัน นะครับ สมมุติว่า แปลงที่เราจะต้องการที่จะ เพิ่มนะครับอยู่ที่จังหวัด จันทบุรีนะครับจันทบุรีแล้วก็ ไปที่จันทบุรีนะครับกดที่ค้นหาได้นะครับ มาถึงจันทบุรีนะครับ เราก็ดูว่าแปลงของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ทีนี้เราจะเห็นได้ว่าพื้นหลังเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่เป็นแผนที่นะครับ ถ้าตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับก็คือด้านขวาบนเนี่ย นะครับปุ่มที่2ลงมาเนี่ยจากด้านบนเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีลักษณะเป็นลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยมซ้อนกัน3อันเนี่ยนะฮะ แผ่นสี่เหลี่ยมนะครับซ้อนกัน3แผ่นเนี่ยนะครับแล้วกด อีกครั้งหนึ่งเนี่ย จะเห็นได้ว่า พื้นหลังเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นรูปดาวเทียมนะครับรูปดาวเทียม นะเราก็โลเคทนะครับหาตำแหน่งว่าแปลงของเราอยู่ตรงไหน นะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับเราก็ จะเห็นได้ว่าเรามีรูปเป้านะครับสีขาวนะครับเรากดปุ่มบวกด้านล่างนะครับกดปุ่มบวกปุ๊บเนี่ย นะครับนะระบบจะมาร์กว่าตรงนี้เป็นพิกัดมุมที่1นะครับแล้วก็เลื่อนมานะครับเราเห็นได้ว่าขณะที่เราเลื่อนเนี่ยนะครับระบบก็จะบอกด้วยว่าจุดนี้นะครับ ห่างจากจุด ที่1เนี่ยเท่าไหร่นะครับนี่ฮะสมมติตรงนี้ปุ๊บเรากดปุ่มบวกปุ๊บเราจะได้เป็นจุดที่2นะครับ เลื่อนมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น จุดที่3นะครับ เลื่อนมาตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่4นะครับ และด้านบนนะครับด้านบนแถบสีชมพู นะครับจะบอก พื้นที่นะครับว่ากี่ไร่กี่งานกี่ตารางวานะครับในพื้นที่ที่เราเลือกไว้ตรงนี้ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราเลือกผิดนะครับเราต้องการที่จะถอย1จุดนะครับเราก็สามารถที่จะด้านล่างจะเห็นได้ว่ามี3ปุ่มใช่ไหมครับ ปุ่มด้านล่างเนี่ยที่ข้างที่ตรงกลางเป็นปุ่มบวกเนี่ยนะฮะจะมีปุ่มซ้ายกับปุ่มขวานะครับถ้าเราจะถอย1จุดเราเลือกปุ่มซ้ายนะครับกดปุ่มซ้ายปุ๊บนะครับจะเห็นได้ว่าปุ่มที่จุดที่4เมื่อกี้ที่เราเลือกไว้เนี่ยหายไปแล้ว นะครับ นะฮะแต่ถ้าเราต้องการที่จะ ล้างทุกปุ่มนะครับเคลียร์ใหม่หมดเลยนะครับล้างทุกปุ่มเลยเลือกใหม่หมดเลยเนี่ย ให้เรากดปุ่มด้านขวาของปุ่มบวกเนี่ยนะครับก็จะเป็นปุ่ม reset นะครับก็จะล้างใหม่หมดนะครับอันนี้ผมจะเลือกนะครับปุ่มที่4จุดที่4กลับมานะครับก็กดปุ่มบวกนะครับก็จะได้ พื้นที่แปลงนะครับที่เราต้องการ นะครับ ทีนี้ในพิกัดที่เราเลือกแล้วเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้ายังไม่ตรงนะครับเราสามารถที่จะขยับ นะครับจุดเหล่านี้ได้นะครับเช่น หากต้องการขยับจุดที่3นะครับให้ตรงนะครับก็กดค้างที่จุดที่3นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ก็สามารถที่จะเลื่อนได้ขยับได้นะครับเห็นได้ว่าจะขยับได้ นะหรือปุ่มที่1นะครับจุดที่1เนี่ยแล้วก็กดค้างปุ๊บที่จุดนั้นนะครับแล้วก็ ลากนะครับลากได้เลยนะฮะ ลากไปยัง ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับได้เลยนะครับนะ เมื่อเรา อันนี้อาจจะโอเคแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะได้แปลงที่เราต้องการ นะครับทีนี้จุดจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีจุด4จุดนะครับที่ กำหนดแปลงขอบเขตแปลงของเรานะครับทีนี้ในการที่จะเพิ่มจุดเหล่านี้เนี่ย ในเมื่อสักครู่เนี่ยเราเห็นได้ว่าเป็นการเลือก นะครับจากแผนที่นะครับ นะอีกวิธีการหนึ่งนะครับในการเพิ่มจุดเหล่านี้เนี่ยก็คือถ้าเราต้องการที่จะได้พิกัดที่แน่นอนคือถ้าเราทราบนะครับพิกัด ละติจูดลองจิจูดหรือ นะครับพิกัดที่อยู่ในระบบ UTM นะครับ ที่แน่นอนแน่ชัดเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ ป้อนจุดเหล่านั้นได้ลงไปนะครับได้เลยนะครับก็คือด้านขวาบนเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีคำว่าค้นหาพิกัด นะครับถ้าเรากดค้นหาพิกัดตรงนี้ปุ๊บ นะครับจะเห็นได้ว่า ก็จะมีนะครับนะฮะหน้าต่างอันนี้นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะ ป้อนนะครับพิกัด latitude longitude นะครับหรือนะครับถ้าเป็นพิกัด UTM เนี่ยก็เลือกโซนนะครับว่าอยู่โซนไหนแล้วก็ x มีค่าเท่าไหร่นะครับ y เท่าไหร่นะครับเลือกป้อนวิธีระบบพิกัดใดพิกัดหนึ่งนะครับ latitude longitude หรือว่า UTM นะครับพอป้อนเสร็จปุ๊บเรากดค้นหาปุ๊บเนี่ยนะครับในที่นี้จะไม่ได้ป้อนนะฮะ ถ้าเรากดค้นหาปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็คือระบบเนี่ยจะซูมไปที่จุดนั้นเลยจะ mark ที่จุดนั้นนะครับเราสามารถที่จะกด คือเป้าสีขาวเนี่ยจะไป mark ที่จุดนั้นแล้วเราสามารถที่จะกดปุ่มบวกปุ๊บเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเลือกจุดนั้นเนี่ยเป็น จุด ที่เป็น ขอบเขตกำหนดแปลงของเราได้เลยนะครับก็จะเห็นได้ว่ามี2วิธี นะครับ ทีนี้เมื่อเราได้แปลงที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะครับเราก็กดปุ่ม Save นะครับก็คือด้านขวานะครับที่เรียงกัน4ปุ่มนะฮะ นะครับกดปุ่มล่างสุดนะครับล่างสุดนะครับกดปุ่มก็จะเป็นปุ่ม Save นะครับกดปุ๊บเนี่ยนะครับจะมีกล่องนี้ขึ้นมานะครับให้ตั้งชื่อแปลงนะครับสมมุติว่า สวนนะครับ จัน นะครับ หรือว่าสวน สบายนะครับสบายใจนะครับ ตั้งชื่อนะครับแล้วก็จะมีให้เลือกนะครับ ในเรื่องของ ว่าเราปลูกพืชอะไรนะครับอันนี้จะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็สมมุติว่าเลือกไป นะครับ สมมติเลือกไปนะครับแล้วก็เริ่มปลูกเมื่อไรนะครับอันนี้เราก็มี ปฏิทินขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกว่าเราปลูกเมื่อไหร่นะครับแล้วก็คาดว่าจะเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่นะครับอันนี้เลือกเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็รอบเก็บเกี่ยวในแต่ละปีเท่าไหร่นะครับ อยู่ในเขตชลประทานหรือไม่นะครับ แหล่งน้ำใช้จาก ตรงไหนนะครับแหล่งใดนะครับตรงนี้ก็ เป็นข้อมูลนะครับที่จะเป็นข้อมูลประกอบนะครับสำหรับแปลงเพาะปลูกที่เราเพิ่มเข้ามาก็กดเพิ่มนะครับกดเพิ่มปุ๊บเนี่ย นะครับจะเห็นได้ว่า ก็จะกลับมาหน้าเพิ่มสถานที่นี้นะครับซึ่งแปลงเกษตรเมื่อกี้เนี่ยนะครับสวนสบายใจที่เราเพิ่มเนี่ยก็จะมาปรากฏอยู่ในรายการตรงนี้ นะครับด้านขวาก็คือจะเป็นตำแหน่งละติจูดลองจิจูดที่อยู่กลางแปลงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะมีตัวสีแดงเขียนอยู่ว่ากำลังประมวลผลนะครับใช้เวลา 5-15 นาที นะครับเนื่องจากว่าระบบ ฟ้าฝนของเราเนี่ยนะครับให้ผลการพยากรณ์อากาศเนี่ย นะครับเป็นรายพิกัดนะครับ รายแปลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการเพิ่มแปลงใหม่หรือพิกัดใหม่เนี่ยระบบก็จะทำการประมวลผลนะครับสำหรับพิกัด หรือแปลงนั้นๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณ 5-15 นาทีนะครับ ข้อมูลก็จะไปปรากฏอยู่ในหน้าหลักนะครับ นะแต่ถ้าต้องการดูแผนที่นะครับตรงนี้เราไม่ต้องรอนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะครับก็กดที่หน้าดาวเทียม นะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่า รายการแผนที่นะครับสวนสบายใจเมื่อกี้เนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเรากดปุ๊บเนี่ย นะครับก็จะระบบก็จะมาแสดงนะครับสภาพอากาศนะครับเมฆเป็นอย่างไรนะครับฝนเป็นอย่างไรนะครับดูได้ทันทีเลยนะครับดูได้ทันทีเลย นะครับผลการพยากรณ์ลมเป็นอย่างไรนะครับเปลี่ยนดูได้ทันที นะครับแต่ถ้าเรามาที่หน้าหลักเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่า ลำดับแรกนะครับก็คือจะเป็น อำเภอหรือเขตที่เราอยู่ในปัจจุบันนะครับถัดมาจะเป็น พิกัดนะครับที่เราเพิ่มไว้นะครับ นะฮะแล้วถัดมาเนี่ยก็จะเป็นฟาร์มนะครับเห็นได้ว่าอันนี้ฟาร์มที่เรามีอยู่เดิมนะครับฟาร์มใหม่ฟาร์มที่เราเพิ่มไว้นะครับ เพิ่มใหม่เนี่ยยังไม่มาปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับถัดไปก็จะเป็นอำเภอนะครับ นะซึ่งตรงนี้เนี่ยฟาร์มใหม่ที่เราเพิ่มเนี่ยในหน้าหลักตรงนี้เนี่ยจะใช้เวลาในการที่จะมาอัปเดตตรงนี้ประมาณ 5-15 นาทีนะครับเฉพาะครั้งแรกนะครับเฉพาะครั้งแรกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยระบบก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับก็จะถ้าเราไม่มีการแก้ไขใหม่เนี่ยก็จะคงอยู่นะครับจะมีการอัปเดตอยู่เป็นประจำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับวิธีการในการเพิ่มแปลงนะครับก็จะมีรายละเอียดเท่านี้นะครับขอบคุณครับ